ไหว้พระพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง
พระธาตุ พระธาตุ อันนี้ซุ้มประตูวัดนะฮะ วัดพระธาตุ
คำกล่าวบวงสรวงเทพ และคำกล่าวบูชาพระธาตุพนม วันที่ 29 ตุลาคม ปี 2566 กราบนมัสการพระเถระมุเถระทุกองค์ กราบนมัสการองค์พระธาตุพนม ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พี่น้องประชาชน ขออนุญาตได้กล่าวคำบูชาพระธาตุพนมตามข้าพเจ้าดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะ ทักขิณายะ ปัจฉิมายะ อุตรายะ เฮทัตถิมายะ อุปริมายะ ทิสายะ กปนะ หิริ สสิมิง ปัพพเต มหากัสสเปนะ ฐาปิตัง พุทธอุรัง พระธาตุง ศิรสานะสัมมามิ สุวรรณ รัชตัง รัตนัง มณีตัง พุทธอุรัง ปเจติยัง อะหัง วันทามิ สัพพทา สุนาตุ โภนโต เทวา สมาคตา ข้าแต่เทพเจ้า ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สิงสถิต อยู่ที่สากลจักรวาล และที่มาชุมนุม กันในปริมณฑลสถานแห่งนี้ โปรดได้ฟัง คำกล่าวบูชา องค์พระธาตุพนม และคำอธิษฐาน ของข้าพเจ้า
30
ณ บัดนี้
แต่ก็ไม่ถึงหรอก โอเค จับไว้เลย
ข้าพเจ้า เอ่ยชื่อตัวเองนะคะ มานะพร เจริญศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม สส. จังหวัดนครพนม ในนามชาวนครพนมทั้งมวล ขอโอกาส กล่าวบวงสรวงเทพมเหสักหลักเมือง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ในองค์พระธาตุพนม และกล่าวคำบูชาพระธาตุพนม แทนบรรดาชาวนครพนม ที่ร่วมกันจัดงานประเพณีไหลเรือไฟประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2556 ณ บริเวณในเขตเทศบาลเมืองนครพนม และวัด
ข้างในก็เสียงพระ
วรมหาวิหาร ขอน้อมคารวะพระอริยธรรมของพระชินสีห์ที่เปรื่องปรากฏด้วยอดิเรกคุณ ดุลยพิภพ ขอเคารพ ทวยเทพเทวา ผู้ที่มีมหิทธาศักดาเดช ตลอดทั้งท้าวจตุรเทเวศวราฤทธิ์ ซึ่งสิงสถิตในวิมานสถานทั่วทั้งจักรวาลบรรดามี จงแสดงความสวัสดี เจริญศรีตามระบอบ จงมีความชอบในตน เดชผล เพื่อประมาณ เพื่อเป็นสุขเกษมสันต์อันประเสริฐก่อเกียรติสวัสดิ์ ขอจงขจัดภยันอันตราย เพิ่มความสุข สบายด้วยจิต ประสิทธิ์โดยอุดมอีกประการหนึ่ง ข้าพเจ้าขอน้อมพร้อมใจอาราธนาดวงพระวิญญาณของท้าวพญาทั้งห้าองค์ คือ พญาจุลนี พรหมทัต พญาอินทปัตตฐานคร พญาคำแดง พญากันทเสน และพญาสุวรรณพิงคาระ ที่มีพระอุตสาหะร่วมจิตเป็นมหากุศล ได้น้อมพร้อมใจเป็นมงคล ร่วมนิมนต์พระอุรังคธาตุของพระศาสดา ขึ้นสถาปนาไว้ในองค์พระธาตุพนม เพื่อให้ชื่นชมและเคารพบูชาของทวดและมนุษย์ทั้งปวง ข้าพเจ้าขออาราธนา นามมเหสักหลักเมืองทั้งสามตน ตลอดจนพญาสัตตนาคา และเทพเทวาทั้งผอง ผู้ปกครองรักษาบรรดาที่สิงสถิต ใกล้และไกลในภูธร อัมพรสถาน วิมานแมน ทุกแห่งทั่วตำแหน่ง อมรเศรษฐ์ เชิญสาธุเทพสมาคมในอุดมสถาน มารับการสักการะ พลีกรรมและคำพร่ำพรรณนาของข้าพเจ้าผู้เป็นมนุษย์ จึงได้น้อมพร้อมกายวาจาอันบริสุทธิ์ เพื่อให้สำเร็จกิจการ เป็นอามิสพลีกรรม ในมหามงคลพิธีบวงสรวง แด่เหล่าเทพทั้งปวง ที่รักษาพระธาตุพนมมาแต่ก่อนกาล จงผ่อนคลายโทษ อย่าได้ถือโกรธ หากสิ่งใดผิดประสงค์จำนงของเทพเทวา จงได้เพิ่มความเมตตาตามคำพรรณนาของข้าพเจ้าทั้งปวง ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระธาตุพนมอันศักดิ์สิทธิ์ พร้อมวิญญาณของท่านพญาผู้สร้างพระธาตุพนมทั้งห้าองค์ มเหสักหลักเมืองทั้งสามตน พร้อมพญาสัตตนาคาทั้งสอง จงคุ้มครองดลบันดาลให้ชาวไทยทั้งมวล โดยเฉพาะชาวจังหวัดนครพนม พี่น้องประชาชน ณ ที่แห่งนี้ จงประสบสุขสวัสดิ์สาร หากมีสิ่งใดได้ล่วงเกินโดยเจตนาและไม่เจตนา ก็ได้ให้อภัยโทษ ได้โปรดบันดาลให้ทุกๆ คนประสบแต่ความสุขสวัสดีเทอญ
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe.